สวัสดีดัสวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพงครับผม เอฟ ซี รถแห่ลำเพิ่นเตยเสด็จลำแพนเตยเสด็จครับพี่น้อง เอฟ ซี น้องอุ๋งอิ๋งครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องอาจารย์โอเต้ยเสด็จลำเพลิน Official ครับผมมาแล้วครับพี่น้องมาแล้วหลังจากห่างหายไปโดนครับบ่ได้ถ่ายคลิปเลยมื้อนี้ออกงานครับพี่น้องมางาน ร้านเฮียตุ้ยของชำท่าพระของเราครับผมนี่มีผู้ใดมาเนี่ยจัดตังครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับไว้สู่กล้องเนี้ยล่ะอันหนามาเนี่ยนี่มือตาสลองก็ครับมวยแทนหลังจากตนหัน รถแห่ลำเพิ่นเตยเสด็จทวนรถ ว่ากีตาร์ตัวนี้ได้มาใส่มาคืองามแต่ว่า
กีตาร์อาจารย์โอครับ
ยังก็
กีตาร์อาจารย์โอครับ
บูซ่ามัน
บูซ่าด้วยอาจารย์
บูซ่าอาจารย์โอตี
นี่คือวิชั่น
จัดตังของเรา นี่ครับด้านล่าง นี่ครับอาจารย์อาจารย์น้ำมันครับโอ้อาจารย์ออย ออยไปว่าน้ำมันกันไหมเนาะอาจารย์ออยอาจารย์ออย มือเปิดก็ชั่นสุดหล่อของเราอีกคนหนึ่งครับ
จะได้ตั้งของแห่งมือกวางครับมือกวางหมาเวิร์นหวด
อาจารย์บัตรมาท่านมาเถอะ
กำลังมามาก็อาจารย์บอกอยู่
เอาเพื่อแซกคนเลยกีตาร์
หน้างานมีนี่พี่น้องสวยๆงามๆพี่น้องมีทั้งสีเขียวสีขาวสีดำพี่น้องเอ้ย
อันนี้สีขาวครับ
บุนาบุนา หน้างานของเราวันนี้ครับอยู่ที่ ร้านเฮียตุ้ยของชำครับผมยุทธภะครับขอนแก่นครับผม
เย้ไม่เคยนะ ตั้งแต่แบบนี้เลย นี่นี่นี่
มีสายเกียร์ ไม่ว่ามีสายเกียร์ที่เขาบอก
บ่มีบ่มีมอนิเตอร์อย่างเดียว
ไปหันต้องหาเขาเนี่ยนี่หันไปหาเขาหรือเปล่า
มันต้องมีใบไหนใบหนึ่งแล้วอาจารย์สัญญาอาจารย์ไหน เดี๋ยว เอาจะคลิปกัน ให้ยืมมาตั้งของหรอก แต่เพื่อนผ้ายางเบิ้งของสวยๆมาก นี่ของเครื่องครับพี่น้อง ผมกำลังช้างออดิโอของเราครับออดิโอสเต็ม ช้างสามเฟสครับพี่น้อง
เสียแล้วเสียแล้วเจ๊คุณจะ
เรา
นี่ครับหน้างานของเราวันนี้ บรรยากาศภายในร้านครับพี่น้อง กำลังเตรียมการเตรียมงาน กำลังประชุมกันอยู่พนักงานประชุมกัน เตรียมความพร้อมครับ มื้อนี้พบพ้อครับ น้องหมวย น้องอนิสาอ้ายเข็มกับม่อนชัยพ้นพลากรครับพี่น้อง ครับ หลังจากห่างหายไปโดนพี่น้องเอ้ยคิดฮอดพี่น้องพี่น้องคิดฮอดผมเนี่ยบ่เนาะผมคิดฮอดพี่น้องแท้ซะดิ บ่ได้ถ่ายคลิปให้พี่น้องได้เบิ่งเลย พี่น้องก็ถามหาอาจารย์โอหายไปไสคือบ่ถ่ายคลิปให้เบิ่งแน่ว่าซั่น บ่ได้ออกงานพี่น้องเอ้ยบ่บ่ได้ออกงาน อืมครับร้านเฮียตุ้ยบรรยากาศภายในร้านครับผม สวยงามครับสวยงาม พี่น้องแถวนี้ก็ส่วนใหญ่จะเป็น ทำงานอยู่โรงงาน ซี พี โอ นะครับ เซเว่นอีเลฟเว่น นะครับ พี่น้องใส่แรงงานครับ อยู่ห่างจากท่าพระบ่ไกลครับพี่น้องออกมาประมาณสักบ่เกินห้ากิโลมั้ง แถวนี้ครับ โดยประมาณร้านเฮียตุ้ยผ่านไปผ่านมาแวะมานั่งได้ครับพี่น้องโฆษณาให้เพิ่นพร้อม โอ้มาแล้ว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 มันบ่ได้นะ อาจารย์ตุ้ยนุ้ย เอ้ยอาจารย์บะหมี่ว้ายมาแล้ว เป็นหยังอ่ะ มาหวาดคือสะหรอเนาะมาดิเนาะเอ้ย
มันแตกมันหรอบ่
อาจารย์บะหมี่ นมเหล้าบายดีดีพี่น้องเอ้ยผมขันจนเละแล้วมาแล้ว
เฮ้ยว่าได้เลย
มายังกะสะ
มายังมายังโก้
ชวนหลดมันยังอีหยังเนี่ย มาหวาดก็สะลงเลยมาเนี่ย
ศูนย์แน่
สวนยังอ่ะ
ศูนย์โต๊ะแกไม่ได้เลย
โอ้ยฝนตกยามไม่ได้เล่นโอ้ยได้เล่นนี่ก็ละ อาจารย์บาวิวแล้วมาแล้วจะกลับมาแล้วพี่น้อง มาเขาจะกลับมาแล้ว เขาจะมาอยู่รถแห่ลำเพลินเต้ยเสด็จเหมือนเดิมครับผม
เฮ็ดดีจัง
สวัสดี มาหอดจอดถึงอาจารย์โอมีมาหอด
อาจารย์ต้าสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับไหนไหนบ้างไหนเนี่ย อืม สวัสดีครับสวัสดีครับจีโน่มือแซกสุดหล่อของเรา อืมเอาเยอะ เตรียม อย่างน้อยผมก็จะไปตั้งของแล้วพี่น้องถ่ายคลิปให้พี่น้องได้เบิ่งกันถึงหน้างานแล้วมื้อนี้
อาจารย์โอตั้งของเหรอ
ยังครับยังถ่ายคลิปก่อน พาพี่พาน้องเบิ่งบรรยากาศครับ บรรยากาศภายในร้านครับผม อีกผู้หนึ่งนะครับเอาอาจารย์ลิงโอ้แม่นอาจารย์บอลสวัสดีครับ
เอ้ย
อืม
เหรียญแล้ว
จากแล้วบอกอยู่พระเอิญเนาะ อืมอาจารย์บอสมือกลองเสด็จของเราครับ
ตรงกับตรงเมียงว่ะ
ยัง
ฝน
ฝนติ โอ้มันสิเล่นแนวอื่น บ่เลี้ยวบ่อวยออกจังได๋เนาะ
มาแต่มีแต่แนวเดียว
ไปไปไปตั้งของ ได้บ่ได้ตั้งดอกถ่ายคลิปกัน พี่น้องฝากพี่น้องไว้เด้อสำหรับคลิปช่องอาจารย์โอเต้ยสะเดิดลำเพิ่น Official ครับพี่น้อง พี่น้อง อย่าฝ่าลืมกันอย่าฝ่าทิมกันนะพี่น้องผม คือว่างานมันบ่ทันได้มีครับเดี๋ยวช่วงหน้าการหน้างานผมก็จะถ่ายให้พี่น้องได้เบิ่งได้รับชมกันครับแต่เสียดายบ่ได้วงบ่ได้ไปวงใหญ่ครับพี่น้องเสียดายกลับมาบ้านแล้ว มื้อนี้ก็สิมา เรียนอยู่ทางร้านเฮียตุ้ยของชำอำเภอไอ้ตำบลท่าพระครับอยู่ท่าพระแม่นบ่ตำบลท่าพระบ่ แม่นบ่วะ หรือมันขึ้นตำบลดอนหันไม่แน่ใจนะ อยู่ท่าพระครับอืม อืม เอาพี่น้องวันนี้ผมสิ ไปตั้งของเลยเด้ออย่าฝ่าลืมกันนะพี่น้องเด้อช่องอาจารย์โอลำเอ่อเต้ยสะเดิดลำเพลิน Official ยังอยู่นะครับยังอยู่ยังอยู่ฝากพี่ฝากน้องกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ได้เด้อพี่น้องเด้ออาสำหรับไอ้สำหรับคลิปนี้ฝากไว้เพียงแค่นี้ครับขอบคุณพี่กับพี่น้องขอบคุณทุกการรับชมทุกการติดตามติดตามครับผมขอบคุณครับ